สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเอาพุ๊กพลาสติกนะครับออกจากผนังปูนนะครับบางทีเราได้ทำการแขวนชั้นต่างๆนะครับหรือว่าทำที่แขวนสิ่งของนะครับไว้ ข้างผนังปูนบ้านเราแล้วก็เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับซึ่งเราก็ต้องการที่จะเอาออกแล้วก็จะได้ทำการปะทำการอุดเพื่อให้ผนังบ้านเรานะครับดูสวยงามต่อไปวิธีการผมก็จะขอสาธิตนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดในการสาธิตผมได้ทำการตีพุก แบบจมเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นพุกแบบยังโผล่ออกมานะครับวิธีการเอาออกก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับพวกที่เป็นแบบลอยๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะลองดูจะใช้ครีมนะครับนี่ครีมปากแหลมเนี่ยคีบดูนะครับเพราะบางทีมันอาจจะเอาออกหรือเอาไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราลองดู นะครับนี่เราก็คีบไปตรงนี้นะครับ นี่ ใช้ครีมปากแหลมนะคีบอย่างนี้ก็ออกแล้วครับสำหรับพวกที่มันโผล่หัวออกมานะครับแต่พวกที่ตีฝังเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถใช้ครีมคีบได้นะครับให้ เราหาสกรูนะครับนี่ สกรูเกียร์ปล่อยที่เราใช้ยิงพุกเนี่ยนะครับเนี่ย เราก็ ขันเข้าไปที่ตัวพุกนะครับแต่ว่าเราขันเข้าไปเนี่ยนะฮะ เราขันเข้าไปเนี่ยเราจะขันเข้าไปแบบว่าเข้าไป ลึกนะครับนี่ถ้าลึกเนี่ยตัว ตรงจุดเกาะเนี่ยมันจะบานออกนะครับให้เราขันเข้าไปแค่นิดเดียวพอให้มันเกาะตัวพลาสติกเนี่ยได้นะครับเข้าไปนิดเดียวนะครับ นี่เราขันไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ ขันเข้าไป นะครับไม่ต้องลึกนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ ทีนี้เราก็ใช้ค้อนนะครับนี่ ใช้ค้อนเนี่ยงัดออกเลยนะครับถ้าตัวสกรูมันยาวเราอาจจะต้องใช้ไม้หนุนนะครับเพื่อให้มันสามารถดึงออกได้ง่ายๆนะครับ นี่เลยนะครับ แค่นี้ก็ออกแล้วนะครับนี่เป็นวิธีการเอาพุ๊กพลาสติกนะครับออกจากผนังปูนนะครับแบบจมเข้าไปแล้วก็แบบที่มี โผล่ออกมานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ ต้องการเอาออกก็ลองนำไปทำดูนะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ